Fortuner มีงบ ห้าหมื่น อยากแต่งแต่ไม่อยากให้ทางบ้านรู้ล้อเลอะเดิม standard เลยดูดิดูดิหมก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 เลยท่อยังเดิมดิยางอะไรยังโชว์อยู่เลยเนี่ยกรองอากาศใส่ไปแล้วเทอร์โบเปลี่ยนไปแล้วครับกรองแมปอันเดิมเสียครับเปลี่ยนใหม่กรองโซล่าเปลี่ยนใหม่มันไม่ใช่การปรับแต่งนะจริงๆแล้วมันคือการเพิ่มประสิทธิภาพ
โอ้โหโปรยโปรย
อ่าพอ โอ้โหไอ้เหี้ยเจ๊ โอ้โหไอ้นายมึงไม่บีบแต่เข้าไปตั้งแต่แรกกูถึงบอกให้พอนี่ถ้ากูไม่บอกให้พอนะเรียบร้อยไปแล้ว Fortuner มีงบ ห้าหมื่น อยากแต่งแต่ไม่อยากให้ทางบ้านรู้ทำยังไงมาดูสวัสดีฮะอยู่อ้วนจูนเนอร์ฮะวันนี้อยู่กับ Fortuner ตัวโฉมหน้ายักษ์นะฮะตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่สองตัวแรกก็จะเป็นหน้าแบบไฟดูธรรมดาธรรมดาหน่อยมันก็มีเสน่ห์แบบนึงตัวนี้เขาเรียกหน้ายักษ์น่าจะดุเหมือนยักษ์นะแล้วก็จะไปเป็นหน้าแชมป์และหลังจากหน้าแชมป์ก็จะไปเป็น พวก New Fortune และอะไรแบบนี้นะใน เอส ยู วี นะโอเคก็คันนี้ ต้องบอกก่อนว่ารถวิ่งมาประมาณ สี่แสน โลแล้วมีงบมาให้ ห้าหมื่น บาทแต่ว่ามาทำตอน ห้าโมงเย็นอ่าแต่อยากจะทำให้หมด ห้าหมื่น นะ ก็นั่งคิดดูแล้ว ยังไงก็ไม่หมดเพราะว่ามันเวลาไม่พอไง ก็เลยเอ้ยถ้าอย่างนั้นอ่ะ ก็ทำแค่กล่องกับแมปไปก่อนอ่าก็เลยลูกค้าก็เลยเอ้ยกล่องแมปกองไปก่อนหมื่นกว่าบาท ก็ ผมก็ทำงานอย่างอื่นอยู่แล้วก็เดินมาคุยพอดีปุ๊บก็ เขาบอกว่าคันนี้ไงที่มีงบห้าหมื่นพี่แต่ว่า ช่างเขาบอกทำให้ไม่ทันกูว่าเฮ้ยทำไมช่างทำไม่ทันวะอ๋อมามาเย็นแล้ว มาเย็นแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะต้องกลับแล้วมันก็เลยแบบเวลาไม่พอ เวลาไม่พอให้เสียเงินเอาง่ายๆก็เลยขอลูกค้าไปว่าเอางี้ไหมล่ะ อยู่ไกลไหมถ้าอยู่ไม่ไกลกลับบ้านไปก่อน <laughs> บอกอยู่เพชรบุรีผมก็บอกว่าโอ้ยนี่ก็ดึกแล้วนอนนี่สักคืนนึงดีกว่า เขาบอกยังไงผมก็กลับพรุ่งนี้เช้าอยู่แล้วแต่ว่าผมต้องรีบกลับอะพ่อผมโทรตามแล้วผมเลยบอกว่าถ้างั้นก็ เอางี้ ผมขอเที่ยงได้ไหมเดี๋ยวผมดีดเดี๋ยวผมสั่งช่างให้แบบทำโอไงทำโอ นี่ก็เวลาสิบโมงครึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะเหลือปรับจูนอย่างเดียวก็ได้ตามที่ ตั้งใจเลยจริงๆมัน ได้อย่างหนึ่งแต่ว่าพี่เขางบไม่พอแล้วก็เลยถอยออกมาสรุปแล้วจบที่สี่กว่าๆโอเคเดี๋ยวมาดูกันนี่ดูเขาไม่อยากแต่งให้ทางบ้านรู้จริงดูภายนอกก่อน ล้อเลอะเดิม standard เลยดูดิดูดิหมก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 เลย นี่ หมกจัด ท่อยังเดิมดิยางอะไรยังโชว์อยู่เลยเนี่ย เดิมจริง นี่สมัยก่อนเขาต้องอวดเลยเนี่ย full time ขับสี่ตลอดเวลา
อ่า ใช่
นี่ Cruise control ยังต้องมาติดกระจกเลยเหรอ สมัยก่อนมันเป็นเทคโนโลยีที่มันใหม่มากไงก็ต้องมาโชว์ต้องมาอะไรแบบนี้นึกออกไหม
ใช่ว่ามันมีนะ
เอออ่ะดูภายในเดิมๆจริงดูดิ ไม่ตรงไม่แต่งวัด boost ไม่ติดนะเราใส่วัด boost test ให้แล้วเดี๋ยวถอดออก อ่าเดี๋ยวไปเปิดฝากระโปรงดูหน้าห้องเครื่องว่ามีอะไรบ้าง เนี่ยอันนั้นจะเป็นรีโมทกล่องที่แอบไว้จะมีรีโมทแค่เห็นตัวเดียวส่วนกล่องจะอยู่ในนี้ซึ่งถ้าลูกค้าไม่อยากให้เห็นตัวกล่องเนี่ยสามารถบอกได้เพราะว่าผมสามารถเอาไปไว้ใต้พรมหลังเก๊ะอะไรพวกนี้ได้หมดเลย อ่าแต่ถ้า สมมุติลูกค้าแบบเฮ้ยเอาไว้ ในเก๊ะไม่ค่อยได้ใส่อะไรก็ใส่ไว้ในเก๊ะได้เลย อ่าโอเคเนี่ยในรถเนี่ยมีแค่จออย่างเดียวคือคุณแต่งแล้วเนี่ยมันไม่ได้เรียกว่าแต่งได้ซ้ำคุณสาคุณเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่แล้วเนี่ยคุณไม่สามเขาเรียกว่าอะไรคุณไม่ใช่สามารถคุณไม่จำเป็นต้องมาใส่อะไรให้มันรกวุ่นวายสามารถ clean clean แบบนี้ได้เลยตรงนี้จะไม่เห็นเห็นแค่รีโมทตัวเดียวอ่าหรือจะไม่เห็นรีโมทเลยก็ได้นะใช้ผ่านแอปเอา อ่าโอเคนะฮะ ตัวนี้ก็จะประมาณนี้ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ฝาครอบเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องถอดตัววัด boost test ออกผมก็เลยเปิดไว้อย่างนี้ก่อน มองมามิติดูเดิมๆ standard เลยดู อ่าอ่ะโอเค นี่ฮะกรองอากาศใส่ไปแล้วตอนแรกว่าจะทำความสะอาดแต่ไม่เอาดีกว่าเจ้าของบอกอยากให้หมกหมก อ่าดู เทอร์โบเปลี่ยนไปแล้วครับแต่ว่าแทนที่เดิมตรงรุ่นไม่แปลงท่อไม่แปลงใดๆทั้งสิ้นแต่ว่ารื้อมาทั้งเขาไอเสียมา เอ่อเซตปรับตั้งใหม่หมดเลย อ่าหัวฉีดข้างในนี้ครับเราเปลี่ยนให้หมดแล้วเรารื้อออกมา test เปลี่ยนเรียบร้อย อ่าแล้วก็ มีอะไรกันอ่ากรอง MAF อันเดิมเสียครับเปลี่ยนใหม่กรองโซล่าเปลี่ยนใหม่ มองมาตรงนี้จะไม่รู้เลยว่ารถทำอะไรบ้างเดี๋ยวกลับไปจูนเสร็จเอาสายเส้นลมสายลมเส้นนั้นออกแล้วใส่ฝาครอบจะดูเดิม standard เลยเห็นไหม มันไม่ใช่การปรับแต่งนะจริงๆแล้วมันคือการเพิ่มประสิทธิภาพหัวฉีดทำไมต้องเปลี่ยนโหวิ่งสี่แสนไม่เปลี่ยนก็บ้าแล้วเทอร์โบทำไมต้องเปลี่ยนสี่แสนต้องเปลี่ยนแล้วกรองอากาศทำไมต้องเปลี่ยน ก็หมดสภาพแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเปลี่ยนเทอร์โบต้องการอากาศเข้าที่ดีขึ้นอ่ะไปปิด ดูดิสภาพดูเดิมๆเนี่ย คือรถแต่งไม่ใช่แบบเฮ้ยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนล้อเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ไม่เกี่ยวท่อเดิมยังได้เลยคันนี้ท่อเดิม standard ไม่ใช่ว่าเฮ้ยรถแต่งแล้วจะต้องเอ่อทำนู่นทำนี่ใส่ท่อแต่งใส่ล้อแต่งไม่ต้องนะ ผมสามารถจัดให้ได้ตามสเปค บางคนบอกว่าเออแล้วถ้าผมอยากเปลี่ยนท่อแต่ไม่อยากให้รู้ว่าเปลี่ยนท่อได้ไหมได้ครับ เพราะว่า เราก็จะมีหม้อพัก หม้อพักซิ่งก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็เหมาะสมกับรถที่ปรับจูนแล้วอ่า เราก็จะสามารถใส่เข้าไปได้แทนที่เดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดใส่แทนที่เดิมเลยจบเฟี้ยวๆอ่า แล้วก็ อะไรกัน เสียงไม่ดังอ่าเงียบๆไม่หนวกหู อ่าประมาณเดิมแต่ว่าเวลาเหยียบแล้วมันอาจจะ แพดแพดหน่อยอะไรแบบนี้ โอเค แล้วก็ในส่วนของการปรับจูนเนี่ย บางคนบอกว่าพี่ผมไม่อยากได้กล่องพ่วงไม่อยากมาตัดต่อสายไฟเรามีปลั๊กตรงรุ่น อ่าถ้าไม่อยากตัดต่อสายไฟแต่ถ้าบางคนบอกว่าเฮ้ยผมไม่อยากได้กล่องพ่วงเลยผมอยากจูนที่กล่องหลักเลย มีเหมือนกันครับแล้วก็เรามีโปรโมชั่น ขึ้นให้ด้วยไม่ว่าจะเป็นโตโยต้าเนี่ยอ่าก็เริ่มต้นที่ เก้าพันเก้าร้อย ได้ทุกอย่างเลยได้ทั้ง remap คันเร่งไฟฟ้าปรับโหมดก็คือเหมือนเหมือนมีกล่องเลยอ่ะแล้วก็ยังสามารถได้กรองอากาศด้วย แล้วก็ยังได้อะไรวะหมดแล้วประมาณนี้อ่ารีโมทไร้สายอะไรแบบนี้
หมดแล้ว
อ่าถ้าเป็นอ่าเดี๋ยวขึ้นรัวๆเลยอ่าอีซูซุมิตซูนิสสันทักมาแล้วขับรุ่นไหนเรามีหมด มาด้าฟอร์ดอ่ายอดฮิตเลยมากันบ่อยมาก
ชงเชฟ
ชง
<laughs> มันเหลือรุ่นเดียวไง <laughs> พี่พูดสองรุ่นแล้ว
ชง เชฟก็มี จะชงเชฟทำไม
เมื่อพี่พูดทีละสองรุ่นไงผมก็อยากพูดทีละสองรุ่นบ้าง
เพื่อ มึงจะเอาอะไรกูเนี่ย จะเอาอะไร ตรงไปก่อนตรงไปก่อน
อ่าฮะ
ก็เดี๋ยวหลังจากจูนเสร็จก็เดี๋ยวให้เจ๋งพาลูกค้ามาลอง
ได้เลย
สัมภาษณ์เลยนะสัมภาษณ์เลย
จ้ะ
เอากล้องใหญ่ถ่ายแบบหล่อๆเลย ทำไมถึง ไม่อยากให้ที่บ้านรู้
จะรู้ว่าถ่ายคลิปหรือเปล่า
ก็บอกไปเลยว่าเขาทำคอนเทนต์เฉยๆจริงไม่ได้ทำอะไรเลยมิติเดิมๆดูไม่ออกหรอก คือถ้าถ้าพ่อไม่ได้รถก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเราใส่อะไรลงไป
ใช่
หัวฉีดมึงจะไปมองยังไงเห็นนะ
นั่นน่ะสิ
จริงๆไม่ได้ใส่หรอกพี่เขาหลอกหลอกว่าใส่ ใครจะรู้อ่ะกูถามจริงใครจะรู้
ไม่มี
ไม่มีทางรู้ได้เลยนะ
ถ้าไม่ได้เปิดดู
มึงจะเปิดหัวฉีดมาดูเหรอ
โอ้โหเกินไป
ก็นั่นน่ะดิ อ่ะลองดูก่อนนะอันนี้โหมดหนึ่ง คือไม่อยากได้ควันเลย
ไม่มีเลย
กี่เปอร์เซ็นต์
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่มีด้วย
ช่วงหัวมีไหมจุ่ม
ช่วงหัวมีบางๆบางเฉียบเลย
บางแค่ไหน แบบโหมดหนึ่งได้ไหม
ได้หมดหนึ่งได้
ไหนลองจุ่มเต็มๆดูดิ
เนี่ย เนี่ย
โหบางมากเลยนะ
เออต้องต้องเป็นคนแบบโรคจิตมากถึงจะเห็น
เฮ้ยมึงจะพูดคำว่าต้องเป็นคนโรคจิตไอ้เหี้ยบางคนเขาไม่อยากได้แบบ
ต้องเป็นคนแบบละเอียดมากเออ
เออ
ถึงจะเห็น
แหมใช้คำพูดไอ้เหี้ย ใช้คำพูดซะลูกค้าไม่กล้าแบบเห็นควันอ่ะโอ๊ยไม่มีพี่ไม่มีไม่มีไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูโรคจิตมึงต้องใช้คำพูดที่แบบเฮ้ยต้องเป็นคนที่แบบเออรักโลกมากต้องเป็นคนที่แบบ คือรถที่มีเทอร์โบมันมีโอกาสที่จะออกได้นิดหน่อยคือถ้ามีเทอร์โบหัวฉีดพร้อมกันนะ อ่ากระแทกหน่อยอันนี้เพิ่มท้ายไป เป็นไง
ไม่มี
อ่า boost ประมาณยี่สิบแปดพอ
โอ้เดินดีด้วยวิ่งดี
วิ่งเป็นไง เดินดีนะ คันนี้เป็นหัวฉีด จี ที เอ็กซ์ นะครับผม อ่าโหมดสอง
ไปนะ
ไป
เฮ้ยหมวดสองก็แทบไม่มีเลยอะ
อ่าพอ กลับรถ ไม่มีเหรอเดี๋ยวปรับให้
<laughs>
อ่ะลองก่อน โอ้โหไฟโชว์เลย
ใช่ใช่
โชว์อะไรวะเนี่ย กูว่า เอส ซี วี แน่เลย
ดับก่อนไหม
การที่เราจะรู้ได้ว่าไฟโชว์อะไรเนี่ยเราต้องดับรถก่อน
ดับนะ
อ่า อ่ะสตาร์ทเลย อ่ะขับดูขับออกมา ขับออกอ่าขับออกเป็น
ออกแล้ว
เอส ซี วี มันเป็นวิธีเขาเรียกว่าประสบการณ์ครับ คือถ้าสมมุติดับแล้วสตาร์ทปุ๊บแล้วเหยียบไม่ออกเนี่ยแสดงว่าจะเป็นที่ step motor เทอร์โบ คือ step motor เทอร์โบเนี่ยมันอันตราย อันตรายก็คือคือถ้ามันพังเนี่ยมันสามารถทำให้เทอร์โบพังขาดแล้วเครื่อง overrun ได้มันเลยต้องเข้า safe mode นานกว่า แรงดันน้ำมันแรงดันน้ำมันเนี่ยคืออาจจะตรวจจับผิดพลาดว่าน้ำมันหายอาจจะหายจากกองโซล่าตันกองโซล่าพังมันพังได้นะดูดน้ำมันไม่ทันปั๊มมีปัญหาหัวฉีดไหลกลับเยอะ มันจะเตือนแล้วพอเราดับรถสตาร์ทใหม่ก็ reset อ่ามันก็จะหายไปแล้วมันก็จะมาจับอีกทีหนึ่งถ้ายังผิดพลาดอยู่ก็จะเตือนอีกถ้าไม่ผิดพลาดแล้วก็ขับได้ปกติ อ่าส่วน step motor เนี่ย มันอันตรายกันมันเลยเตือนนานอ่ะลองค่อยๆแตะแล้วไล่ไปดู มันน่าจะแรงดันตก แป๊บหนึ่ง ต้องจูนลดลงหน่อย อันนี้ขับได้อยู่แต่เหยียบไม่ออก
ใช่
พอดับรถเลย หนึ่งสองสามสตาร์ทใหม่ อ่าลองขับดู อ่าไป เป็นอีกแล้ว
อืม
ถอดซ็อกเก็ตก่อน อ่ะดับรถ หนึ่งสองสามไป ไป อ๋อ
โอ้
มีควันไหม
ไม่มี
โอเคถ้างั้นเพิ่มได้ อันนี้อยู่ที่ซอฟต์แวร์รถกับกล่องกับกล่องพ่วงครับอันนี้ผมก็เซตให้มันตรงกันพอตรงกันปุ๊บมันก็สามารถจูนได้ เรามาดูกันโหมดสองนี่คืออยากได้แรงม้าแรงบิด มันจะต้องมี ควันลอยๆคือต้องจูนให้มีควันลอยๆก่อนแล้วเราค่อยลดหรือเพิ่มเอาเนี่ยต้องดูตามอารมณ์อีกทีหนึ่งแล้วก็ต้องดูแรงดันเป็นหลัก อ่ะไป
โอ้โหโปรยโปรย โปรยโปรยเลยอ่ะ
กูมองแทบไม่เห็นเลยอ่ะ
เออ
เนี่ยมันต้องมันต้อง feel ประมาณนี้นะรถถึงจะวิ่งดี อันนี้คือสำหรับท่อ เอส ยู วี ถ้าท่อกระบะก็จะอีกแบบหนึ่งแล้วก็ทรงรถก็จะอีกแบบหนึ่งคือหลักดูเวลาจะดูควันเนี่ยมันต้องดูที่ทรงผู้ขับขี่ทรงรถก่อนว่าเป็นรถประเภทไหน แล้วก็ต้องดูทรงท่ออีกว่าท่อออกตรงไหนเพราะว่าสมมติท่อออกหน้าเพลากับออกท้ายเนี่ยควันมันจะคือต่อให้ควันเหมือนกันแต่จะมองไม่เหมือนกัน อันนี้เป็น เอส ยู วี จะประมาณนี้ ไป อ่า มันจะต้องมีออกมาลูกแรกหน่อยๆแล้วก็หายไปเลย อ่ะพอ โอ้โหไอ้เฮียเจ๊ โอ้โหไอ้นายเฮีย
ผมทำได้แค่นี้
มึงไม่บีบแต่เข้าไปตั้งแต่แรกกูถึงบอกให้พอนี่ถ้ากูไม่บอกให้พอนะเรียบร้อยไปแล้ว ไอ้เฮียนี่ก็แซงเขาแซงกระปิ้วเดียวมึงจะแซงทำไมวะเนี่ย เออขับไปไม่ต้องไปสนใจเขา มึงหัดบีบแต่เนี่ยแต่มีไว้ทำเฮียอะไรล่ะ เห็นว่ากูบอกแล้วเวลามองรถเนี่ยมองให้มันขาดเราต้องเดาแล้วว่าแม่งจะออกมากูถึงให้พอกูเห็นแล้วว่าเดี๋ยวแม่งก็ออกมา คือมึงเดาไว้เลย ถ้าเขาออกมาเราก็ปลอดภัยถ้าเขาไม่ออกมาก็เราก็ไม่ได้เสียอะไรเราจะไปแลกทำไมนะ ดีดหูสักสิบเจ็ดทีดีมั้ง
โอ้ มาตื่นเต้นอยู่
พี่เฉยๆว่ะ เพราะว่าพี่อยู่แล้วพี่รู้อยู่แล้วว่าเองเอาอยู่ เจ๋งบอกกูยังไม่เชื่อตัวเองเลย ไอสัตว์เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวา
กำลังเลือกอยู่ว่าคันไหนมันถูกสุด
อ๋อรุ่นรุ่นเดียวกันรุ่น
แม่งตัวเดียวกัน
รุ่นเดียวกันสีเดียวกันเลยป้ายกรุงเทพเหมือนกันด้วย
ใช่
ไอ้เฮียน่าจะสหกรณ์เดียวกันด้วยซ้ำเมื่อกี้ เลือกไม่ถูกเลยเวน โอเคนะฮะก็ เรียบร้อยแล้วฮะก็เดี๋ยวใครที่โอเคแล้ว ดูคลิปแค่นี้พอได้แต่ถ้าใครที่อยากดูต่อ ก็จัดไปเดี๋ยว พาลูกค้าไปทงไป test กันอันนี้เอามอนเตอร์เกตมาเสียบดู
ใช่
ซี อาร์ พี ก่อนนิ่งไหม
ผมมันต้องเก่งครับที่ไหน
อ้าวเปิดฝากระโปรงให้เขาเอาวัด boost ออกแล้วก็ปิดทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวถ่ายตอนที่มันเสร็จแล้วด้วยว่าเนี่ยมันดูเดิมๆหมกๆอะไรแบบนี้
โอเค
จัดไปนะฮะ ใครสนใจ step นี้อยากทำให้รถเก่าให้กลายเป็นรถใหม่ผมบอกเลยว่า New Fortuner ยังอายเลยนะ step นี้ไม่เคยวัดแรงมาเหมือนกันนะถ้าลูกค้าอยากวัดก็ได้นะครับ จัดไป
ไป
ไอเวลาสตาร์ทนี่มันมีควันขาวอะพี่มันเป็นอะไร
อืมจริงจริงแล้วมัน อ่าอาจจะเป็นปกติของรุ่นนี้ที่ที่ที่ปกติต้องแก้หมวกวาล์วด้วย
อ๋อ
ใช่
เมื่อกี้ผมตอนทีแรกผมไม่ได้บอกพี่อ้วนไป
ไม่ อืม ไม่ทันบอกไม่ทัน
<laughs> ผมรีบใช้รถ <laughs> เดี๋ยวออกทางไหนอะ
เออ ใช่นี่ทำมือ อันนี้เดี๋ยวเปิดเบอร์หนึ่งให้ก่อน
ได้ อันนี้มันปรับที่ไหนครับ
นี่รีโมท
อ๋อ
นี่กดเปลี่ยนได้เลย
อ๋อกดกดเปลี่ยนได้เลย
ใช่ เดี๋ยวเปิดเบอร์หนึ่งให้
นี่ผมดูมานานแล้วผมเพิ่งมีโอกาสมา
<laughs>
ตอนแรกนึกว่าจะทันไปอู่ใหม่แทน
อ๋อ
สรุป
อดใจไม่ไหว
<laughs> นี่ก็เหยียบได้เลยใช่ไหม
ใช่ เหยียบได้เลย
โอ้
นี่ไง
มาแรงกว่าเดิมเยอะเลย
<laughs> คนละเรื่องเลยอะ
<laughs> ครับ
ไปลองเหยียบดู ดูควันด้วยมีเปล่า
โอ้ควันไม่มีเลยพี่
ไม่มีควันเลยนะ
<laughs> ครับ
แล้วแรงด้วย <laughs> อันนี้พ่อยังใช้ด้วยอยู่ปะเนี่ย
ไม่ครับพ่อผมเขามี จี อาร์ ตัวใหม่แล้วแต่ว่าคันนี้เขาแบบ นานๆทีสลับใช้บ้างนิดหน่อย
อ๋อ ถ้าได้ขับคันนี้เผื่อๆไม่ขี่แล้ว จี อาร์
นี้มันได้มาประมาณกี่ม้าได้พี่
สองร้อย สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบมีแน่นอน
อ๋อ เฮ้ยก็พอๆกับตัวใหม่นะครับตัวใหม่มันสองร้อยยี่สิบสี่
ใช่ <laughs> แต่แต่วัดจริงไม่น่าถึง
<laughs> อ๋อครับ ไอตัวใหม่อะนะครับ
ใช่ เขาน่าจะวัดที่เครื่องมากกว่า ไม่รู้ว่าวัดที่เครื่องหรือวัดที่ล้อ
อืม เจ๋งเนี่ยสมมติถ้าแบบว่า ผมอยากให้ คอน ไหนอีกสักนิดได้ไหม
มีโหมดสอง
อ๋อหมวดสองก็
ใช่ โหมดสองจะมีแบบโปรยๆกำลังสวย
อ๋อ
โหมดหนึ่งจะเอาแบบไม่มีควันเลย
อ๋อ
ใช่ โหมดสองจะมีตามสไตล์ เอส ยู วี โปรยๆสวยๆหน่อย
อ๋อ
เพราะวันนี้ไม่มีเลย
<laughs> ใช่วันนี้ไม่เห็นเลยครับ
<laughs>
พี่อ้วนจูนเองทุกคันไหมครับ
ใช่ พี่วันจูนเองทุกคัน
ก็ไฟล์สดเลยเพราะว่าจูนจูนทุกสดทุกคัน
ใช่ใช่ใช่ต้อง ใช่เขียนสดๆคันต่อคัน ไม่มีแบบโยนฟงโยนไฟล์อะไรพวกนี้ไม่มี
ครับ
เพราะน้องต้องดูดข้อมูลแล้วก็ส่งไปทางอีเมลให้พี่อ้วนจูน
อืม
เพราะฉะนั้นข้อมูลทั้งหมดอาจจะอยู่ในอีเมลทั้งหมดเลย
อ๋อ
ใช่ ไฟล์ทุกอย่างอยู่ในเมล
ช่วงนี้รถเดิมมาทำเยอะไหมพี่
เยอะเยอะค่อนข้างเยอะ แต่มันจะมีบางช่วงส่วนมากจะเจองานแก้ถ้าเป็นเนี่ย
อ๋อ
มันจะมีช่วงหนึ่งที่งานแก้มาบ่อยๆโอ้โหเวลาปวดหัว
อ๋อ
แต่ถ้ารถเดิมมาโอ้โหสบาย
<laughs>
เดี๋ยวได้ชิดขวาไว้เดี๋ยวกลับรถ
ได้
เดี๋ยวจะเปิดโหมดสองให้ลองละ
โอ้นี่ขนาดยังไม่มีท่อก็วิ่งวิ่งแล้ววิ่ง
ใช่ จริงๆในขี่เปลี่ยนแค่ล้อสักชุดหนึ่งจบเลย ขี่หล่อ
ผมกะหมกไง
ๆ
เออไปแต่งเยอะไม่ได้
อืมป่ะลองกดไปเลย น่าจะเริ่มมีควันจะมาแล้ว
อ๋อ มีมาแล้ว
อ่า
อ๋อ แป๊บเดียวมาเลยอะพี่ แบบ
โหมดอันนี้โหมดสองเอาไว้ซิ่ง
เออ
หรือว่าบรรทุกของหนักๆคนนั่งเยอะๆ ใช้โหมดสองได้ เนี่ยควันกำลังสวยเลย
ครับ
สไตล์ เอส ยู วี
เพราะถ้าหนักกว่านี้ไปเกินก็ไม่ดีอะพวกได้
ใช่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  หนาไปมันไม่ตรงสโลแกนของทางร้าน
ครับ อ๋อแต่โหมดหนึ่งนี่ก็คือใช้งานได้เลยปกติ
ใช่โหมดหนึ่งก็ลื่นๆแล้ว
แล้วถ้าศูนย์นี่คือมันปิดกล่องเหรอพี่
ใช่ปิดกล่อง
อ๋อแล้วมันจะวิ่งประมาณ
มันก็วิ่งดีในระดับหนึ่งแต่รถมีเทอร์โบแนะนำให้เปิดกล่องไว้
อ๋อ
ไม่โหมดหนึ่งก็โหมดสอง
ครับ
เนี่ยโหมดสองจะแตะมาแตะมาเลย
อ๋อเร่ง
<laughs>
ตืดตืดเลย
ใช่
ต่อไปพี่ว่าอัพอะไรอีกดีครับ
อินเตอร์
อินเตอร์ฮะ
ใช่
อินเตอร์นี่ประมาณเท่าไหร่ได้พี่
ถ้าเอาแทนที่เดิมมันก็อยู่ประมาณหกพันห้าเจ็ดพันห้านี่แหละ แต่ถ้าย้ายไปข้างหน้า
อ๋อ
เป็นงานดัดของซูโฟมันก็จะอยู่ที่หมื่นหกห้าร้อย
อ๋อครับ
ใช่
เดี๋ยวรอบหน้าพี่มีโอกาส
<laughs> ขับให้ชินก่อน step นี้
<laughs> ใช่
อันนี้ก็คนละเรื่องแล้ว
อ๋อมีมีโบนี่พี่แนะนำเปิดกล่องไว้ดีกว่า
ใช่ใช่เปิดเปิดกล่องไว้
แล้วแล้วสมมุติถ้าเราปิดกล่องไปเลยเนี่ยควันควันก็คือไม่มีเลยอ๋อเข้าเวลาเข้าตรวจสภาพอะไรอย่างเงี้ย <laughs>
ไม่มีไม่มี ใช่ที่เข้าตรวจภาพเปิดเปิดโหมดหนึ่งก็ได้
อ๋อไม่ก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะ
ใช่โหมดหนึ่งมันก็ไม่มีเมื่อกี้
อ๋อดูทรงผมคงเปิดโหมดสองขับตลอดทางนะ
ใช่เหรอ <laughs> ไม่ขับโหมดหนึ่งก่อนเหรอ แล้วพ่อโทรตามยังวันเนี้ย
เออ
<laughs>
ตามไปหลายรอบแล้วพี่
ตามจนไม่อยากจะตามแล้ว
ฮัลโหล ตอนนี้อยู่ไหนล่ะลูก อ๋อ รับประทานเหล้าอยู่
ติ๊กเกอร์เป็นแบบไหนดี เล็กๆไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไปมีพี่มีกี่แบบอะ
หรือว่า มีสองแบบมีแบบยาวกับแบบสั้นเอ้ยมีแบบยาวสีเหลืองอ่ะ แบบปกติอ่ะ
ที่ว่าเขาติดกันท้ายใช่ไหม
ใช่
ถ้าว่าผมเอาไปสองแบบได้ไหม
เพื่อนให้เลือกอย่างละแบบ
งั้นเอาแบบยาวไปก็ได้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอากลับไปที่บ้าน
ได้ โอเค โอเค โอเคนะก็จบกันแล้วนะครับสำหรับเจ้า Fortuner งบ ห้าหมื่น นะครับ ก็วิ่งดีตั้งแต่หมวดหนึ่งเลย ไม่มีควันด้วย ก็ตรงสโลแกน แรงไร้ควันนะฮะ ต้องอ้วนจูเนอร์เท่านั้น แล้วก็หมวดสองก็มีสวยๆกำลังดีพี่เขาก็ประทับใจนะ วิ่งดีปกติเลย ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อยากดูคลิปไหนแนวไหนก็คอมเมนต์มา เดี๋ยวอันไหนทำได้ก็จะทำไหนทำไม่ได้ก็จะทำเหมือนกัน นะครับ โอเคก็
เฮ้ยส่งมา
ฝากด้วยกัน สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ